ห้านาฬิกาพร้อมแต่งหน้าไปถ่ายวันนี้วันพระค่ะ ไปต่อ ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วพร้อมไปถ่ายวันนี้วันพระแล้วค่ะ ไปต่อ หกนาฬิกาสามสิบนาทีมาถึงวัดเบญจมบพิตรแล้วไปกันต่อ ไม่ใช่จากธรรมชาติ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีบันทึกเทปวันนี้วันพระเสร็จแล้วไปกันต่อ
หมูเด้งกินปกติ
อะไรที่ไม่เคยได้ทำตอนเด็กก็ได้มาทำตอนโต สิบสองนาฬิกาแต่งหน้าสเก็ตข่าว special เสร็จแล้วไปกันต่อ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีบันทึกเทปสเก็ตข่าว special เสร็จแล้วมีเวลาไปทำบุญนิดนึงค่ะ สิบเก้านาฬิกาแต่งหน้าประเด็นเด็ดเจ็ดสีจบแล้วไปกันต่อ สวัสดีค่ะ ได้เวลาของประเด็นเด็ดเจ็ดสีค่ะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่